ณตอนนี้ที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในช่วงที่เชลซีฟอร์มดีที่สุดนับตั้งแต่การเข้ามาของกลุ่มผู้บริหารชุดใหม่ ด้วยสถิติที่พวกเขาไม่แพ้ใครในทุกรายการติดต่อกันเป็นเกมที่ เจ็ด แล้วนะครับ แถมฟอร์มการเล่นก็ยังเป็นที่น่าพอใจเอามากๆ ทั้งการบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่งศูนย์ ถล่มแชมป์ลาลิกาสเปนอย่างบาร์เซโลนา สามศูนย์ และถึงแม้เกมล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอล ทีมจะต้องเหลือ สิบ คนตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกเชลซีก็ยังสามารถมีแต้มจากการเสมอจ่าฝูงของ Premier League ได้ เสียงชื่นชมที่มีต่อทีมของมาริสกาเนี่ยล้นหลามมากนะครับ ทั้งในแง่ของความทุ่มเทช่วยกันสู้รวมถึงฟอร์มการเล่น ซึ่งเมื่อพูดถึงฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยหนึ่งในคนที่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดคงหนีไม่พ้น Man of the Match ในเกมนั้น อย่างกัปตันของฝั่งทีมเชลซีอย่างรีซ เจมส์แบ็คขวาตัวเก่งของทีมที่มักจะถูกจับไปยืนในตำแหน่งกองกลางในเกมใหญ่อยู่บ่อยครั้ง และในเกมนี้ก็เช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนว่ารีซ เจมส์ทำได้ดีแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนในเกมที่ผ่านๆมา ทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นและการพัฒนาด้านความเป็นผู้นำ แต่กว่าจะมาเป็นรีซ เจมส์อย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยเขาต้องพบกับอุปสรรคมากมาย ซึ่งในวันนี้ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจะพาทุกคนไปรับชมเรื่องราวของฟูลแบ็กเฉียดที่จะตกอับครับสู่กัปตันทีมยุคใหม่ให้ทุกคนได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่า อย่างที่เรารู้กันว่าก่อนที่รีซ เจมส์จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของเชลซีในชุดปัจจุบันเนี่ย เจ้าตัวก็เคยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ไม่กี่คนครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ แล้วก็คว้าโอกาสนั้นได้เป็นตัวจริงระยะยาว จนประสบความสำเร็จกับสโมสรตั้งแต่อายุยังน้อย ทั้งในฐานะแบ็คขวาตัวจริงของเชลซีชุดประวัติศาสตร์ ของสโมสรในการคว้าสามแชมป์ในยุคของกุนซือโทมัสทูเคิล ทั้งแชมป์ ยู ซี แอล แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลกในรูปแบบเก่าในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่รีซ เจมส์เนี่ยเริ่มสร้างชื่อขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในยุโรป ด้วยผลงาน ห้า ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ใน Premier League เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับเมื่อบวกกับการที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงในช่วงท้ายฤดูกาล ทำให้พลาดเกมลีกรวมไปถึง สิบสอง นัด ซึ่งใครๆเนี่ยก็มองว่ารีซ เจมส์จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ world class ที่สุดในโลกคนหนึ่งอย่างไม่ยาก ทั้งความสามารถที่ครบเครื่องในการยิงประตู เปิดบอล และความแน่นอนในการเล่นเกมรับ แถมเจ้าตัวเพิ่งมีอาการบาดเจ็บแค่ครั้งเดียวตั้งแต่เล่นให้กับชุดใหญ่ของเชลซี แต่ใครจะรู้แหละว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอุปสรรคครั้งใหญ่เกือบเปลี่ยนชีวิตของรีซ เจมส์ เข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งในฤดูกาลที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ทั้งการเปลี่ยนถ่ายผู้ถือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของสโมสร วิสัยทัศน์ใหม่ กุนซือใหม่ รวมถึงนักเตะใหม่ แต่ถึงอย่างนั้นรีซ เจมส์ก็ยังคงเป็นตัวหลักของสโมสรตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล แต่อุปสรรคที่เป็นศัตรูของเขามาโดยตลอด ก็คือเริ่มสร้างปัญหากับเจ้าตัวแล้ว เพราะว่ารีซ เจมส์เนี่ยได้รับบาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นฤดูกาล ทำให้เขาพลาดการลงสนามในทุกรายการไปถึง ยี่สิบเอ็ด นัด ในแง่ดีเนี่ยนี่ไม่ใช่การบาดเจ็บแฮมสตริงซ้ำที่เดิมเหมือนฤดูกาลก่อนนะครับ แต่ความโชคดีก็หายไปในเวลาอันสั้น เพราะหลังจากการกลับมาลงสนามในช่วงเลกสองของรีซ เจมส์ในฤดูกาลเดียวกัน เจ้าตัวก็กลับได้รับอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงอีกครั้ง ทำให้พลาดการลงเล่นในช่วงท้ายฤดูกาลในทุกรายการไปอีกทั้งหมด เจ็ด นัด สรุปแล้วรีซ เจมส์เนี่ยลงเล่นให้กับเชลซีไปทั้งหมด สิบหก นัดใน Premier League ปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อย่างไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เนี่ยเริ่มต้นขึ้นภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวอาร์เจนตินอย่างมาริโซ โปเชตติโน ด้วยความหวังที่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะเป็นฤดูกาลที่รีซ เจมส์จะกลับมาลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับการแบกความคาดหวังใหม่ เจ้าตัวได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับสโมสรที่เขาอยู่ด้วยมาแทบทั้งชีวิตเป็นครั้งแรก จากการย้ายออกไปของกัปตันทีมคนก่อนอย่างเซซ่า อัสปิลิเกตา เรียกได้ว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงแล้วนะครับ และทำให้เจ้าตัวอยากพิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็นว่าเขาสมควรได้รับปลอกแขนนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นในช่วงพรีซีซั่น เมื่อรีซ เจมส์สามารถกลับมาลงเล่นได้อย่างไร้ที่ติ ช่วยทีมคว้าแชมป์ Premier League ซัมเมอร์ซีรีส์ที่สหรัฐอเมริกาไปครองได้สำเร็จ แม้ว่าจะไม่ใช่แชมป์อย่างเป็นทางการ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของกัปตันเจมส์ได้อย่างยอดเยี่ยม แน่นอนว่าเช่นเดียวกับยุคกุนซือใหม่อย่างพอชเนี่ยรีซ เจมส์ยังคงเป็นคนสำคัญของเขาเช่นเดียวกับโค้ชคนอื่นๆ โดยการได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่นัดแรกของ Premier League ที่เชลซีต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นฝันร้ายยังไม่หาย ยังกลับมาเล่นงานเจ้าตัวอีกครั้ง โดยในนาทีที่ เจ็ดสิบหก รีซ เจมส์ถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ และแน่นอนว่าแฮมสตริงนั้นได้ถามหาเจ้าตัวอีกแล้ว อาการบาดเจ็บของรีซ เจมส์เริ่มถูกโลกโซเชียลหยิบขึ้นมาเป็นมุกตลกร้าย ว่าเขากับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงเป็นของคู่กัน เจ้าตัวพลาดการลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ และสามารถกลับมาลงเล่นได้ในเดือนพฤศจิกายน แต่พอปัญหายังไม่ไปไหนครับ สุดท้ายก็ต้องวนกลับมาทำร้ายเจมส์ไปเรื่อยๆ ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม รีซ เจมส์ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงอีกครั้ง หลังจากได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงใน Premier League ให้เชลซีเพียง สาม นัด นับเป็นการบาดเจ็บแฮมสตริงครั้งที่ สี่ แล้วนะครับ ในอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัว และการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของรีซ เจมส์ก็เกิดขึ้น หลังจากอาการบาดเจ็บครั้งนี้รีซ เจมส์ได้โพสต์ลง ไอ จี ส่วนตัวว่าเขาได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในการเข้ารับการผ่าตัด เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริงที่เรื้อรังมาตลอดหลายปีในอาชีพการค้าแข้ง นับว่าเป็นจุดที่เรียกว่าตกต่ำที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของรีซ เจมส์จากหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกกลับกลายเป็นนักเตะ ที่ยากแม้จะลงเล่นให้จบเกมเพียงแค่หนึ่งนัด แฟนบอลหลายต่อหลายคนคงคิดว่าเจมส์เนี่ยคงไม่สามารถกลับมาเป็นเจมส์คนเดิมได้อีกแล้ว คงกลายเป็นนักเตะที่เจ็บเรื้อรังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่คนที่ไม่คิดแบบนั้นเลยกลับเป็นตัวของรีซ เจมส์เองนะครับ หลังจากการผ่าตัดครั้งใหญ่ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม รีซ เจมส์สามารถกลับมาสวมเสื้อเชลซีอีกครั้ง ในช่วงก่อนจบฤดูกาล เจมส์ลงเป็นตัวสำรองในเกมพบกับฟอเรสต์ในนาที แปดสิบ และเรื่องที่น่าเหลือเชื่อคือด้วยผลเสมอ สองสอง กับเวลาอีกราวๆ สิบ นาทีไม่รวมทดเจ็บ รีซ เจมส์ลงมาแอสซิสต์ประตูชัยกับสิงห์บลูพลิกนำเจ้าป่า สามสอง เก็บสามแต้มสำคัญ และมีส่วนช่วยให้เชลซีคว้าตั๋วฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ นับเป็นก้าวใหม่ที่เริ่มต้นเล็กๆครับหลังจากพายุมรสุมครั้งใหญ่ได้จบลงไป และหารู้ไม่ว่าหลังจากนี้เขากำลังสร้างบทบาทใหม่ในชีวิตขึ้นมา จนมาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ครับได้เริ่มต้นขึ้นภายใต้การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่อีกครั้งกับการมาของเอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาเลียน ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล รีซ เจมส์เนี่ยจะมีปัญหาการบาดเจ็บแฮมสตริงอยู่ช่วงหนึ่งแต่ความโชคร้ายในโชคดีคืออาการครั้งนี้ไม่ใช่ข้างเดียวกับที่เรื้อรังมาตลอด สอง ปีที่ผ่านมาปฏิทินปี สองพันยี่สิบห้า ได้เริ่มต้นขึ้นรีซ เจมส์กลับมาลงสนามได้อีกครั้งและแน่นอนว่าครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนๆเพราะเขาสามารถลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอตลอดยันจบฤดูกาล แม้จะมีบางเกมที่ไม่สามารถลงเต็มเกมได้ เป็นส่วนสำคัญในการช่วยพาเชลซีคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกไปครองได้ ถึงแม้จะไม่ใช่ถ้วยที่ใหญ่ถ้วยโตเท่าไหร่นะครับแต่ก็นับว่าเป็นถ้วยแรกในฐานะกัปตันทีมของเจมส์ แต่ความสำเร็จยังไม่หยุดแค่นั้น เพราะในช่วงซัมเมอร์ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเจมส์ก็ได้ชูถ้วยแชมป์ยิ่งใหญ่กว่านั้นอย่างรายการชิงแชมป์สโมสรโลก นับว่าเป็นการกลับมาที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ กราฟของเจมส์เนี่ยมีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับการจัดการเวลาลงเล่นให้กับเจ้าตัวของมาเรสกา และในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก หลังจากผ่านมา สิบสาม นัด เจมส์ได้ลงเล่นให้กับเชลซี สิบสาม นัดเต็มใน Premier League แบ่งเป็นตัวจริง เก้า นัดและสำรอง สี่ นัด และได้ลงเล่นในทุกรายการรวมแล้วกว่า สิบเจ็ด นัด พลาดการลงเล่นแค่ สาม นัด นั่นก็คือรายการคาราบักที่เจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีก และรายการบอลถ้วยในประเทศอย่างคาราบาวคัพเพียง สอง นัดเท่านั้น ทำให้ช่วงหลังนี้รีซ เจมส์เริ่มกลับมาถูกหยิบชื่อขึ้นมาเทียบกับเหล่าแบ็คขวาระดับโลกอีกครั้ง ด้วยความไม่ยอมแพ้และความเชื่อมั่นของเจ้าตัว วันนี้มันเริ่มส่งผลออกมาแล้ว มันอาจจะต้องใช้เวลา หก เดือนหรืออาจจะ สอง ปี หรือแม้กระทั่ง หก ปีก็ได้ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือถ้าคุณมีความสม่ำเสมอ ช่วงเวลาของคุณจะมาถึงแน่ ความก้าวหน้าไม่ได้เดินตามเข็มนาฬิกาบางคนผลิบานเร็วบางคนต้องใช้เวลานานกว่านั้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องล้มเหลวแม้ในวันที่ทุกอย่างดูช้าไปหมด แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นความพยายามของคุณ จงเดินหน้ามุ่งมั่นทำต่อไปเพราะไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนความอดทนความพยายามและวินัยของคุณ มันจะคุ้มค่าทุกวินาทีแน่นอน นี่คือคำพูดของกัปตันรีซ เจมส์ผู้ไม่เคยยอมแพ้ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับรีซ เจมส์กับการกลับมาฟอร์มเปรี้ยงปร้างอย่างนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ